สวัสดีครับผม ผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู่ผู้สุคนครับผม กะขีโทเอาแนวทาง ลาวพัฒนาพอเซียนผาสุกคือเก่าเนาะพี่น้อง วันศุกร์ที่26ธันวาคม2568เมื่อวันพุธที่24บ่เข้าพี่น้องหลุดหมดกุโตหลุดทั้งเลขวิ่งทั้งเลขจับคู่เนาะพี่น้องเนาะ กีโทกลับเพราะว่าพ่อเพิ่นโทรมาแต่ตอนไปอยู่ซ่องดาวพุ่นนะ พ่อเพิ่นโทรมา6กับ1บ่มีจักโตเด้อพี่น้องเด้อบ่เข้าหลุดเด้อพี่น้องเด้อ หลุดก็บอกว่าหลุดแล้วก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่งพร้อมหลุดก็คือหลุดเด้อพี่น้อง เลขมันออก892ล่างก็คือ48นี่พี่น้อง วันศุกร์ ธันวา69เซียน
เงินของคุณใกล้จะหมดแล้ว หลังเงินหมดจะได้รับบริการให้ยืมนะ 20 บาททันทีค่ะ
พี่น้อง มาเบิ่งมาฟังน้ำกัน อืม คือมีซิมซิมเนาะ
ครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณพ่อกลับบ้านแล้วบ่
ครับฮอดบ้านแล้วครับ
อ๋อบ่ อันนั้นผมว่าเดี๋ยวของต่างแดนไหนคุณพ่อก็ดอกว่ามันนวดมันหันมันถอดปลาลุ
ครับ
เออผมเดี๋ยวเอาไง อันเที่ยวนี้ก็ สิเป็นเลขกัน วิ่งของตัวคือเก่าตัวคุณพ่อเด้อ
ครับ
วิ่งสองตัวอย่างเดิม คุณพ่อเขียนวันที่แล้วพ่อ
เขียนเหรอครับ
เอาไปรอดนอนเถอะเนาะ
ครับ
วันที่26นั่นล่ะท่านว่า วันศุกร์ ต่างแดน วิ่ง0กับ5คุณพ่อ0กับ5 0กับ5จับคู่ 25 20
สองหาเนาะครับเนาะ
25 25 20
ครับ
15
หนึ่งหาป่ะครับ หนึ่งหาป่ะครับ
15แล้วก็10มัน10 65 60 6ชุดนี่แหละคุณพ่อ นี่25 20 15 10 65 60นะคุณพ่อเด้อคุณพ่อเน้น25 20นี่แหละคุณพ่อ เอาสองตัวนี่แหละ เอาตัวกันจากสองจุดนะคุณพ่อ
ครับ
ยังไม่ขึ้นแต้มลงแต้มยังมันแปรไปนั่นน่ะนะยัน เอาตัวกันตัวหนึ่งคือ668นะคุณพ่อเด้อ อีกตัวหนึ่งคือ98ผม กลับเลขเก้ากับเลขหกซื้อดอก ลังเทืออันหาเพิ่นขึ้นแต้มไปเป็นหกจังซี่มันก็ยานทางเทือหารุดไปว่าสิ เป็นหกเป็นเก้าอยู่มักจับคู่กับ ตัวแปดเนี่ยนะเก้ามากจับคู่กับแปดแล้วหกมากก็สิเข้าหาแปด มาทางไปซื้อดอกคุณพ่อ ไปหามันแปรไป อันบัดนี้เลขสามตัวหน่อยคุณพ่อจะสองจุดเด้อ
ครับ
เลขสองตัวมี625คุณพ่อ 25แล้วก็120
หนึ่ง
เลขไอเลขน้อง เน้นๆนี่ละวงกลม625นี่ตัวเดียวคุณพ่อ
ครับ
25ตัวเดียว ก็ ทั้งไหนล่ะว่ากันยังใช้สูตรเดิมมันละอยู่คุณพ่อที่จริงว่าหันมันกับหกตีลังกาเป็นเก้านะ
ครับ
ผมก็ย้ำอยู่ว่าระวังเด้อยานหกแต่หกตีลังกาเป็นเก้าผมก็ย้ำอยู่ดอกแต่ว่าก็ มันเป็นตัวประหลาดนะเลขอันนี้โดนเลขหกกับเลขเก้านี่เดี๋ยวนี้ก็มีตัวประหลาดขึ้นมาอยู่ในหันมีอยู่สองตัวเด้อคุณพ่อเด้อที่ผมให้ไปมีหนึ่งกับหก เพราะว่าหนึ่งนี่มันก็มีสิทธิ์เป็นหกก็ได้เป็นเจ็ดก็ได้นะคุณพ่อ
ครับ
คือกับเพิ่นตีลังกาเล่นกายกรรมเนี่ยก็เป็นเจ็ดบ้านรถออกเพิ่นนั่นน่ะวันนี้นี่คือการวันนี้หกที่ผมให้ไป6560นี่ก็ ตีลังกาก็เป็น95กับ90รถแล้วคุณพ่อเด้อ
ครับ
เพราะว่าหกกับเก้านี่มันตัวเดียวกันอยู่แล้วมันตีลังกาก็ทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้นะคุณพ่อ
ครับผม
ครับขอให้โชคดี ในวันที่26เวลาทุกผู้ทุกคนสวัสดีครับโชคดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม พี่น้องแคปหน้าจอได้คืออย่างไรคือวันศุกร์ที่26 ธันวาคม 2568เซียนผาสุกวิ่งลูดบนล่าง0กับ5ส่วนจับคู่ก็คือ2 5 2 0 1 5 1 0 6 5 6 0กันนี่68 98ส่วนเลข3ตัวนี้625 120นี่เป็นตัวร่อง625เป็นตัวเน้น ส่วนเลข2ตัวนี้เน้นคือ2520พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอด้วย คันมักกะจัดบ่มักกะพานเนาะพี่น้องตัวเลขเป็นแค่แนวทาง ขอบคุณพอเซียนผาสุขหลายๆมันหมานกันพี่น้องก่อนปีใหม่นี่เฮงๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสวัสดีครับผม